ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยคืออุ้ยมันเท่อะ เอาเลย เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Jeep Wrangler นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Sahara นะครับ วันนี้เบสมาทำอะไร วันนี้นะฮะ เบสจะมาถอดหลังคาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ คันนี้สามารถถอดหลังคาได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ไป เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันดีกว่านะฮะว่าเขาจะถอดหลังคาแล้วรูปทรงรูปลักษณ์ของเขาจะเป็นไง จะดูหล่อขึ้นไหม เราไปดูกันครับ ไป วิธีเปิดนะครับ เอาง่ายๆก่อนนะฮะ อันนี้ตัวเบสเองทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิดมาตรงนี้นะ ปุ๊บเนี่ยสังเกตได้ว่าเขาจะมี อ่านี่ผมเปิดให้ อ่าสลักตรงนี้หนึ่งปุ๊บอ่าผมเปิดนะ สอง แล้วก็สามนะฮะ แล้วเราก็ง่ายๆเลยนะฮะ เราก็จะยกออกมานะ ปุ๊บนี่ อย่างนี้นะฮะ อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็เอาลงมาปุ๊บ ผมจะเอามาวางแยกไว้ก่อนนะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมมาเรามาดูชิ้นที่สองกัน ชิ้นที่สองก็เหมือนเดิมเลยง่ายๆนะฮะเนี่ยเราแค่กดตรงนี้เปิดสลักนะครับ ปึ๊บปึ๊บนะฮะอันนี้เปิด อ่ายกออกมาง่ายๆเลยนะฮะถามว่าหนักไหมเนี่ยผมมือเดียวได้มันมันไม่หนักมากนะฮะก็พอที่จะ ยกได้นะครับ คนเดียวนะฮะด้านหน้า นะผมก็วางประกบกัน ไว้ที่บ้านนะฮะ อะไรประมาณนี้อ่า เขาก็จะถอดหลังคามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วส่วนต่อไปนะฮะก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยผมได้ทำการถอดสายไฟไว้แล้วสายไฟนะครับ ตัวหลังคาด้านบนเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมปลั๊กท่านผู้ชมมันก็จะมีสลักตรงนี้นะฮะก็ให้ดึงลงมานะฮะ กึ๊บเนี่ยเขาเสียบตรงนี้นะฮะผมก็ ถอดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตรงนี้เขาจะมีที่เก็บสายไฟให้ นะฮะแล้วไอ้ตัวเนี้ยจริงแล้วมันถอดมาจากตรงนี้ฮะ นี่ เดิมทีมันใส่อย่างนี้ ฮะบีบปุ๊บ อ่า ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่เขาก็จะมี ไอตัวล็อกสายนะฮะ ก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับ และส่วนถัดไปนะฮะท่านผู้ชมด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ประมาณสามตำแหน่งนะฮะหนึ่ง สอง สามนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะท่านผู้ชมน็อตอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ฮะจะอยู่บนหลังคาตรงนี้นะฮะ ทั้งหมดจะมีอยู่แปดจุดนะฮะเพื่อถอดหลังคาชิ้นนี้ออกมานะฮะเดี๋ยวเราไป ถอดกันเลยนะฮะจริงๆสามารถทำเองได้นะครับแต่ต้องใช้สองคนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวหลังคาเนี้ยผมดูแล้วน่าจะคนเดียวคงยกไม่ไหวหรอกเนาะโอเคผมก็เลยรบกวนช่างให้มาถอดให้เลยแล้วกันนะครับระหว่างที่ช่างขันตรงนู้นเดี๋ยวผมขันตรงนี้ให้รอแล้วกันนะครับ ขันไม่ยากนะท่านผู้ชม ก็เป็นน็อตตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นเอ่อเป็นหัวน็อตพิเศษที่เป็นหัวดาวแบบนี้นะฮะ อ่ะ ถอดเสร็จแล้วหนึ่งจุดนะครับนี่น็อตเขาจะเป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะ เอาไปให้ช่างเอาไว้รวมที่เดียวกัน ไซส์กับด้านหลัง ไซส์เดียวกันเลยครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะปนกันนะ Here we go. นี่ ง่ายๆเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน็อตทั้งหมดนะฮะทีนี้เราก็เหลือแค่ยกตัวเขาออกมานะฮะ อาจจะแน่นหน่อยนิดนึงนะฮะเพราะว่า มีการใช้งานบ้างนะฮะ โอเค จะหลุดแล้วนะฮะ เลย โอเคนะครับ เราก็ได้ทำการถอดหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละฮะท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับรถจี๊ปนะฮะเราเพิ่งถอดมาเสร็จสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เลยแล้วก็บอกได้เลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันสวยมากๆนะฮะท่านผู้ชม แต่แดน โอ้โห นี่มันโคตรเท่เลยอ่ะไม่รู้จะพูดไงเท่มากเลยอ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าให้ดูคร่าวๆว่าเออเวลาถอดหลังคาแล้วอ่ะเฮ้ยมันดูเท่อ่ะเคยดูหนังเรื่อง Jurassic Park ป่ะ
มันมีวิ่งวิ่งหนีไดโนเสาร์อ่ะ
เออที่วิ่งหนีไดโนเสาร์แล้วแบบว่าจะมีเด็กที่อยู่ด้านหลังใครมีลูกมีหลานนะนั่งข้างหลังนะแบบว่าแล้วก็ไปตามชายหาดหรือขึ้นป่าหรือบนภูเขาอ่ะคือมันได้ feel มันได้บรรยากาศถูกป่ะ ใช่ไหม เออแล้วคือรถมันก็สวยข้างในเห็นป่ะเขาก็ไม่ได้ถอดหลังคาใช้หรอกแต่ก็มันสามารถถอดได้ก็ อธิบาย feeling ให้ฟังนั่นเองนะฮะโอ้ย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 คืออุ้ยมันเท่อะคือแบบเดี๋ยวขออนุญาตนะท่านผู้ชมคือใครมีลูกมีหลานเนี่ยแล้วก็ยืนแบบรับลมแล้วแบบว่าเออ เวลาไปกับครอบครัวมีความสุขน่าดูนะเห็นปะท่านผู้ชมลองดูหน้ารถดิ คือมันเท่อะ คันนี้ตั้งเท่าไหร่นะพี่น็อต สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นบาทใช่ไหม แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะคันนี้จัดได้เท่าไหร่นะสองล้านห้า เท่ากับว่าดาวเท่าไหร่สี่แสนห้าหมื่นบาทเองนะฮะวันนี้ตั้งใจมาถอดหลังคาให้ท่านผู้ชมดูจริงๆนะฮะผลออกมาก็ประทับใจนะฮะก็สวยมากๆเลยนะฮะแล้วท่านผู้ชมลองชมกันอีกรอบนะฮะไป ดูนะฮะ มองทะลุตรงนี้ไปนะมีมีเบาะนะฮะเขียนจี๊ปตรงนี้ โอ้โห feeling ได้มากเลยนะฮะประตูก็ถอดได้แต่ผมไม่ถอดเพราะว่า มันจะเป็นงานใหญ่เกินไปนะฮะก็เดี๋ยวจะมีไอตัวซับวูเฟอร์บัลเริ่มเลยนะเอออันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ เอาพายเหรอ เครื่องเสียงก็มีมาให้จัดเต็มนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีคู่เนี้ย อีกสองอันบนเนี่ย ใหญ่ๆสองตัวเลยเห็นปะ แต่ตอนตอนที่เปิด ที่ผมลองเปิดนะ คือเสียงมันเสียงมันดังมากนะ ตอนนั้นเราไม่ได้ถอดหลังคาเนาะเราเปิดประตูเนาะ ลั่นโชว์รูมบนเลยอะเอาง่ายๆคือเข้าป่าผมว่าลั่นลั่นป่าเลย เสียงนี่แบบว่ารถแห่ดีๆเนี่ยคันนึงอะ <laughs> นะฮะโอเคครับท่านผู้ชมก็ใครสนใจนะครับก็ทักมากันได้นะครับที่โชว์รูม Megacar Auto Import นะฮะ น้องเบสน้องเน็กและก็พี่จอนนะครับก็พร้อมต้อนรับคุณลูกค้าเสมอนะฮะพูดถึงใกล้จะสงกรานต์คันนี้ก็ ขับไปเฟี้ยวๆนะฮะ <laughs> พูดยังไงดีอ่ะ เออเปิดประตูเล่นน้ำเออมันจะเปียกไหมก็กังวลนะก็แล้วแต่คุณลูกค้าก็กันเนาะเออตรงนี้ก็ไม่ว่ากันห้องเครื่องนี่บอกได้เลยสะอาดมากทำให้มาหมดแล้วนะฮะก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรานะครับจะไปขัดสีกันนะฮะแล้วก็ ไปดูกันดีกว่าว่า อี พี หน้าในการขัดสีอ่ะมันจะสวยฉ่ำขนาดไหนแค่นี้ผมว่ามันก็สวยมากแล้วใช่ไหมพี่น็อต เบลว่ามันสวยมากแล้วนะแต่เดี๋ยวเราไปเก็บงานเรื่องงานสีมันต้องสวยกว่านี้เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับในการขัดสีไป
เย็นที่กอดสาวสาวผิวขาวตากลมคมไทย